นี่ไข่ขำปะเนี่ย เน้นไข่ข
พี่แชร์แท้
ำว่าเกิดตรง มุมเนี่ย อ่าตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเอาอีกแล้วว่าอีกแล้วทุกคน
อืม
ทุกคนว่าอีกแล้ว อืมมีใครอยู่บ้านเล็กไหมอ่ะ
มีโรงพยาบาลนะ ที่อยู่
เอา วากำลังเดินไปบ้านเล็กแต่ว่าจะหักเลี้ยวหักเลี้ยว
โอเค
เลี้ยวหักศอกเลี้ยวหักศอก
เข้าอินทีมแล้วล่ะว่าระวังนะวีโรงพยาบาล
เออว่ะชิบหายแล้วนะน้องเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งชีทไป เออนั่นแหละ
ชิบหายแล้วแล้วกูเข้ามาทำไม
ส่งชีทไปซับส่งชีทไปซับ
เออ
เดี๋ยวนะชีทแปลกๆทำไมชีทเดินผ่านบ้านเล็กวะ
พี่ พี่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 เขาอยู่หน้าห้องอยู่แล้วอ้า
มันจะเป็นไปไม่ทันแล้ว
รอก่อนก็ได้ รอก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรีบช่วยเอาเครื่องพี่เข้าไปเสร็จก่อนแล้วค่อยเข้า
เอ้ยเดี๋ยววางนี่เอออะไรนะเป็ดไว้ตรงหน้าบันไดแล้วกัน
โอ้ยแหลกอ่ะ
อืม
แหลกอ่ะ
พี่จะเลยเสร็จแล้วพี่
คือถังเขาปาระเบิดรัวๆเลย
เก็บเก็บ
เฟสสองไม่ได้
นี่เดี๋ยว
โอ้ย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 
วางเป็ดไว้
พี่ชีทำอะไร ทำอะไร โอ้ my god แล้วกูจะออกไปยังไง เออ ไหนเป็ดไหนเป็ด
บล็อก บล็อก
เออ น้องรอคุณชีอุ้มน้องอยู่
เอ๊ะเป็ด เดี๋ยวนะ
เออคุณชี
เป็ดหายไปไหน
ชี้เอาเก็บไปแล้ว
ชอบมากค่ะตีนี้มันสนุกสุด
ตีค่ะ
ชิว
ออกแล้วตีได้เนี่ย
ๆอือหือ
ไหนวะ อยู่ไหนเดี๋ยวให้ซับ
ชิบหายละ <clears throat> พี่ชีรอบนี้ต้องได้แล้วนะพี่ <laughs>
เอาจะหิว
ไปเลยสองคนไปเลย
คุณพลอยปั่นเอง
เออในที่สุดโอ้ยโอ้โหแล้วโคตรเกย์อะ ระดับ ระดับคาวบอย
เออ
โอ้ย
ระวังนะระวังนะ
คุณพี่ชีพี่ชีจะล้มนะเนี่ย เฮ้ย เนี่ยตรงนี้มีเหลืออีกตั้งสองไม้นะ เครื่องเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวใครกิน
19
โอ้โหเครื่อง19ขอบคุณค่ะ
คุณพลอยไปตามซับดิเออเอา
เอ้ย โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าพังกำแพงล้อตีนทันอยู่
ไม่เกินประตูบานเล็ก
อืม
พร้อมกับไปดึง
อืมว่าล้อตีนทันแล้วว่าก็จะจูบไม่ได้ดู โอเคเขามาจริงเขามาจริง เขามาตามคำเรียกร้องเลยอ่ะเขาเป็นกิ้งก่านะ อุ้ย
อืม
โอ้ย น่ากลัวจัด เอ้า อะไร แย่มาก
เขาคิดว่าลอตตี้ป่วนไปไหน
นั่นนะสิ
อืม เฮ้ยมาทำให้เขาคิดว่าเป็นตี้ป่วนจะได้มาดึงมาได้เร็วเลย
ปล่อยให้น่าจะคิด
เอ้ยเดี๋ยวไปดึงเดี๋ยวไปดึง
นู่นอ่ะคนที่อยู่ใกล้คุณพลอยปะบ้านเล็กอ่ะ
เร็วเร็วเร็วเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่เขามาแล้วเขามาแล้วเฮ้ย
อ้าว
โอ้ยกูอีกแล้วทำไมต้องเป็นกูกูทุกที่เลย อืม
อ่ะเปลี่ยนไหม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 
คุณพลอยไปปั่นเครื่องต่อ
โอ้โห
เอาเปลี่ยนไม้กี่โมงทำไมโดนอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาตีเก้าอี้เขาตีเก้าอี้เอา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 
ต่อ โดด
เอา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  กิ้งก่าข้างกิ้งก่าข้าง
เอา
โอ้ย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 
หมอพกใจตายแล้ว
เก่งเกิน เราว่าเล่นยังไงวะชีวิต เฮ้ยได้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 เขาไม่เอาเขาไม่เอาเอ๊ะหรือเขาเอาแล้วเขาไม่เห็น เขาอยู่ไหนเนี่ย
เขาเดินไปหลุมหลังนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดินไปหลุมหลังเดินไปหลุมหลัง คุณพลอยไปบล็อกน้องน้องหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เว้ย อ่ะอยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่กับคุณชิอยู่กับคุณชิ
กำลังไปกำลัง ไปไป
เฮ้ย ว้ายว้าย
ไหน
เอา
นั่นกูเอง
คุณพลอยบล็อกน้องยังไงเนี่ย
เรายังวิ่งไม่ถึง
ไม่ไม่คุณพลอยเขายังวิ่งไม่ถึงเลยแต่น้องลงไม้น้องลงไม้คุณพลอยวิ่งกลับมา คุณพลอยวิ่งกลับมา คุณพลอย คุณพลอยอย่าทิ้งเรา
ค่ะ
เฮ้ยเขาเล่นหมาเขาเล่นหมาเร็ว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 
เออ
เออเออตอนนี้อะทุกคน ทุกคน
เออนั่นแหละไปไป
เออ
อันนี้ใครเนี่ย
มาเอง
ว้าเขาโดน
ยืนมั่นหน้าขนาดนี้ต้องว้าแล้ว
เอา
เขาเอาเราเขาเอา
เอาเขาคิดว่า <laughs> น้องคุณพลอยคือน้องวาวเว้ย
สุดยอด
เขาเปลี่ยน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 
อย่างนี้แหละชอบ อ้าวเขารู้แล้วเขารู้แล้วเขาโดนหลอกได้ไม่นาน
กลับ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 
คนละหมอ
เขาบอก
โอ้เขาโดดไปหาพี่ชี้อ่ะ
ข้างนั้นคุณบอยเมื่อไหร่จะเสร็จ
กำลังปัด
อืม
ไปด้วยกันไปได้ไกลเดี๋ยวเดินไม่ทันแต่คุณพลอยโดนแบบนี้ก่อนนะ
โหไม่ไว้ใจคุณพลอยขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่เดิมเลยอ่ะ คุณพลอย
ไอ้นี่เครื่องเตรียมแล้วทุกคน
คุณพลอยอย่าเรียกเจ็บคุณพลอย
เครื่องเตรียมแล้วทุกคน
โอ้ยโอ้ย ตีก็ตีก็อี
จุดจุดจุดเออ
อืม
เขาเอาอะไรมา
ไม่รู้ไม่ได้เอาหรอ
เขาไล่เราเขาไล่เราเขาไล่เรา
ไม่ไม่เขาหมายถึงว่า อ๋อเขาบิงป่ะเขาบิงป่ะ เขา
มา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 
ไม่ได้บิงนี่หว่า อ๋อเขาเอาหมามาแล้วเขาเพิ่งใช้หมาไปโอเค
มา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  เอาเขาโดดเหรอ หรือเขาไม่เอาแสดงมา
เขาโดดเขาโดดเขาโดดเขาตาแดงมาเขาตาแดงมา
อ่าประตูพรมแดงนะ ชี้เดินมาที่คุณพลอยไปคนเดียว
อืม
เออ
คุณพลอยโดนทิ้งเหรอน่าสงสารว่ะ
โอ้โหทำ คนรักกันทำกันเอ้ยหลุมอยู่ไหนวะแล้วนี่ อุ้ย <laughs> อยากเดินออกไปดูให้อยู่แต่ไม่ได้ละ เฮ้ยเราจะเล่นแบบลิงไหม
อุ้ยเขา
เฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาจะวาปะ
โอ้โหเชี่ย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 พี่น้องต้องออกแล้วต้องออกแล้วต้องออกแล้ว
มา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  คุณพลอยฮิวทันไหม
ตาย
อืมอ้าว
ตาย ไม่แต่เราออกสามแล้วก็เลย
เออ